อืมเอาก้อนสุดท้ายพักกินข้าว อ่า
กินก๋วยเตี๋ยว
เออเด็กการ
แถวเลย
เฮ้ย เปิดเพลงกัน
ของกินยัง ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อืม
นี่เขาไปเอาอาหารมาก
อืม ตักตัวนี้ เออตักใส่อันนั้นเลยยังปาดออกทีหลังให้มันแห้งๆค่อยปาดกระถางมันออกก็ได้ เออ
ลืมอีกอ่ะ
<laughs> เออได้การนั่นละ ใส่อีกอย่างน้อย ตรงหรือเปล่า
ใส่
อืมโอเคได้การ
แต่งเอา
อืม อืมเดี๋ยวกัน หัวมันผสมกันบัญญัตินั่นเขาก็ใส่ ใส่ปูนอยู่นี่อีกนะ เออ เอาโอเค ไป กินข้าว ไปไปย่างไปน้ำกันนี่ละไป ให้เพิ่นเฝ้าของ ไปเดี๋ยวไปพาไปกินข้าวพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
เราไปอยากกินเวลาให้เราคือมันนี่ก็ได้กับอ้วน
อืมมันไป
เราก็มีจักรยานเราไปหน้าเราก็ไกลโพดได้แผนน่ะ
เอาก็เดินไปกินอยู่ร้านนี่นะร้านนี่นะ
กินอยู่ล่างให้แผนไป
ไปย่าง ย่างไปน้ำกัน อืม โอเค เออให้ตะวุฒเฝ้าของ เออเฝ้าของแล้วกินข้าวอยู่นี่ตะวุฒนะ
ไปแผนไปย่างดูดูไม่บ่บ่บ่อย่างเดียวเลย
ไป
ไป
ไปไปน้ำกันนี่ละ
ไป
นะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะท่านตะแพนเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง ไป เดินเอานะท่านร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆนี่ เออ ส่วนตะวุฒมันก็กินข้าวของเพื่อนนะมันมีกับข้าว นะครับของใครของมันเอา อืม
จะใส่เกียร์มันก็มีดีเกียร์นะคะ
บ้านหลังต่อไปนะท่าน ถ้าทำบ้านหลังต่อไปนะเรา เรา อ่าตั้งกฎขึ้นมาใหม่เลย นะครับทำบ้านหลังต่อไปนี่เรา เจ้าของบ้านหากินกับหากินข้าวหากินอะไรเอาเอง เราจะไม่ทำกับข้าวไปเผื่อ อ่าเพราะผมก็จะทำมากินกันสองคน นะครับเออถ้ามีคนมาช่วยงานผมก็จะทำ อ่ากับคงกับข้าวหรือไม่ก็หาอะไรพากินนะ
แทนมาเลย
มานะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาปัญหากันทีหลังนะท่าน เออ เอฟ ซี ก็มองดูไม่ดีทางทางที่ดีก็ อ่าเรามาทำบ้านให้นะเราก็แยกกันกินเลยนะท่าน เจ้าของบ้านหากินเอาเอง นะครับเออ เพราะการที่แบบบางทีผม ทำกับข้าวทำอะไรไปเนี่ยมันก็ เสียเวลาเนาะ เสียเวลาที่ต้องไปหากับข้าวหาอะไรเตรียม หลายอย่าง เพราะนั้นเจ้าของบ้านนี่ต้องต้องเตรียมใส่ปากของตัวเองก็พอ เออ ส่วนเราเนี่ยเราจะหากินเอง ประมาณนี้นะ มันจะได้ โอเคนะ บางมื้อถ้าเรามีเยอะเราค่อยแบ่งถ้าเรามีไม่เยอะเราก็หากินใครกินมัน นะครับมันจะได้ภาระหน้าที่อะไรต่างๆมันจะได้ไม่ตกมาอยู่ที่ผมเยอะเกินนะนะ เออเรามาทำบ้านให้ฟรีอย่างเดียวก็พอแล้วนะท่านไม่ต้องไปหาข้าวหาน้ำให้กิน มันลำบากพี่น้องเอ้ย เออมันลำบากแล้วก็เป็นปัญหาหลายอย่าง เออ ปัญหามันหลายอย่างก็ ไม่รู้จะว่ายังไง นะครับ เออ ปานงก็ เมื่อไปแล้วนะทุกท่าน ให้ปานงกลับแล้วนะทุกท่าน อืมจะได้ไม่ต้อง มีปัญหากัน อืม แต่แผนมาแล้ว พาแต่แผนจะช่วยผมก็ชี้ ผมก็จะเลี้ยงคนที่มาช่วยนะคนที่มาช่วยงานผมก็จะเลี้ยงนะครับส่วนเจ้าของบ้านก็คือต้องหาเลี้ยงตัวเองนะ ไป ต้องหากินเอาเองเจ้าของบ้าน ทุกหลังเลยทีนี้เจ้าของบ้านคือต้องคุณต้องหาข้าวกินของคุณเอง นะ จะให้ผมหาข้าวหาน้ำให้กินทำบ้านให้พร้อมเนี่ยมันไม่ไม่ได้ทุกท่าน เอา หนูทีมงาน เออ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ร้านเต้ยหอม เออกินก๋วยเตี๋ยวกัน เอาเส้นยังเจ้าก็ได้
เป็นมี
มีคือเอาคือคือคือกันบัดนี้
ทีเดียวเลยนะ
อ๋อ เฮ็ดคือกันเลยทีเดียวเลย เอามีเบิดเลย
การบอก
เออแต่แพนก็มี
จักบาทเลยนะ
มาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยมากินก๋วยเตี๋ยว เออ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆกันมื้อนี้ฮ้อนๆ อิ่มอยู่บ่ล่ะ
โอ้อิ่ม
เอาพิเศษบ่เจ้านะ
บ่บ่บ่ธรรมดาเลยกินมาเบิด
เอาเอาธรรมดายันกินบ่หมด
ธรรมดาทั้งสามเลยเนาะ
เอ่อครับ
หรือสนายพิเศษ
เอาพิเศษผมซะ เออ
คอยว่าเอาพิเศษได้แต่นายเอาพิเศษบ่
เออ เจ้าดิ
บ่เอาธรรมดาแม่หนูนะ
เออ ธรรมดาก็หลาย
ไอ้แทนเด้
คือกันคือกันธรรมดา
คือกันธรรมดา
ธรรมดาบ่เจ้าไม่ต้องเกรงใจนะเจ้าอย่าอายนะ
อ๋อ
อ่า
อยากกินมาเบิด
ย่านกินบ่หมด
อยากกินบ่หมดบ่จะบ่ได้โลภเนาะกินบ่หมดเลยบ่แม่นได้หน่อยแผนนั่งเบิ่งอยู่ได้เนาะ
ย่านกินบ่หมดพี่น้องเอ้ย แต่คอยเลยย่านแต่บ่อิ่ม
ตาไหนว่าย่านบ่อิ่ม
เออ
คอยย่านบ่อิ่มดีทุกคนว่าย่านบ่กินบ่เบิด
เออ
แม่นหนูก็ย่านกินบ่หมดแต่ไหนว่าย่านบ่อิ่มมันแม่นบ่ล่ะเบิ่งหุ่นนี่ติล่ะก็ว่าหุ่นเราติล่ะ
เอา โอเคทุกท่านเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อน
นะ